สบายดีสบายดีทุกคน
สบายดีเด้อ
มื้อนี้น้องลี่มาส่งเนาะน้องลี่มาส่งเพราะว่าสิกลับเวียงคือน้องรถมาวันที่ห้าเนาะมาดองหมู่หั่นแหละทุกคนมาดองกันของเอื้อยน้องแฟดแล้วมื้อนี้สิกลับแล้วเนาะทุกคนคลิปอาจจะลงช้าหน่อยนึงเนาะบ่ได้ลงคลิปเป็นทิศแล้วเนาะคนฮอดทิศนึงแล้วก็ เนาะ
เอฟ ซี งงนะ
<laughs> เอฟ ซี คือซีแบบโอ้คือซีเศร้าเฮ็ดแล้วบ่เนาะก็ซีแบบงงๆเนาะคือน้องรถท่านกลับเวียงตั้งแต่วันที่หนึ่งที่หนึ่งเดือนเดือนสิบเอ็ดเนาะแม่นบ่ กลับแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะบัดมาวันที่หกหันตกรถเนาะทุกคนตกรถมาขี่รถบ่ทันก็เลยว่าได้ขี่รถมานำเอียงเนาะน้องเอียงที่เคยไปถ่ายคลิปนำไออันแน่เลยทุกคน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ <laughs> มันแบบมันเมื่อยในการขี่รถแล้วก็เครื่องมาลงตรงนางลายแหงเนาะจำเป็นได้ขี่รถจักรมากับเอียงก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิปมาค่ำแด่มาค่ำอยู่ถึงภูยงเนาะทุกคนฮอดก็ประมาณแปดโมงแปดโมงปลายนี่แหละ มื้อนี้ก็สิได้กลับละเพราะว่า ตั้งใจมาดองหมู่ทุกคนแล้วก็สิได้กลับละ ว่าสิไปให้ทันบุญธาตุหลวงแต่บ่ฮู้ว่าสิได้ไปเลาะหรือบ่เนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแด้ เนาะ คิดว่าลืมว่าอัน มื้อคิดว่ามื้ออื่นสิเป็นเป็นมื้อใส่บาตรไม่แท้บ่แม่นเป็นมื้อนี้
มื้อนี้มื้อสุดท้าย
มี แม่นมื้อนี้แหละมื้อสุดท้ายเพราะว่ามื้อนี้สิบห้าค่ำเด้ทุกคน กะจังได๋แม่นไผมาลิ้นบุญธาตุหลวงกะอ่านอัปเดตได้เด้เนาะเป็นจังไดปีนี้บ่ทันได้ไปเทื่อทุกคน คือสิม่วนเนาะเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกหลังจากโควิดมาแล้วก็ คนก็หลายแฮงเนาะบรรยากาศก็ค่อนข้างว่าคึกคื้นอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยก็ค่อนข้างว่ามาหลายเลยทุกคนที่น้องรถเห็นเนาะแต่ว่าปีนี้น้องรถยังบ่ทันได้ไปเทื่อเนาะถ้าเมื่อทันก็อาจจะ อาจจะไปเนาะทุกคนเนาะ ที่แรกว่าน้องลี่สิเมื่อนำแม่นบ่ พังบ่ได้เมื่อละ
คือสิบ่ได้เมื่อแล้วแหละ
อืม
คันเมื่อแม่บางพัดเวียกหลายแฮงน่ะผู้เดียว
อืม อันนั้นก่อน จัดการอะไรแล้วก่อนจึงเมื่อก็ได้เนาะ บุญธาตุหลวงที่แรกว่าสิพากันเมื่อเมื่อวานนี้เมื่อบุญธาตุหลวงแต่ว่าคือสิบ่ทันแล้วแหละก็เลยว่าอย่าปีหน้ายังสิมีอยู่
ยังสิมีตลอด
อืม
บ่แม่นมีแต่เทื่อเดียวนี่เด้
นี่แหละ
โดนๆถ้าว่างหั้นแห้ละ
ปีนี แบบเปิดเป็นปีแรกแด้คนก็เลยไว้แห่กันไปโอ้พี่น้องทางฝั่งไทยมาหลายอีหลีเด้ตอนนี้ท้าขึ้นรถอยู่เนาะทุกคนที่แรกว่าสิกลับตอนเช้าถ้ากลับตอนเช้าต้องไปลงอยู่สายใต้มันไกลบ้านน้องรถเนาะต้องได้ไปอันลงอยู่สายเหนือเพราะว่าบ่มีคนมารับเด้ โอเคเนาะน้องลี่กะ อยู่บ้านก่อนบัดนั้นแล้วจึงเมื่อเวียง ตอนนี้ได้ขึ้นรถแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบสองโมงนี่เลยเนาะทุกคนเพราะว่าถ้ากะประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะน้องรถมาประมาณสิบโมงครึ่งเนาะทุกคนเนาะไปเจอกันอยู่เวียงพุ่นแหละรถตัวนี้ลงอยู่สายเหนื แม่นบ่ ฮอดประมาณจักโมงทุกคน หนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่ห้าห้าโมงแล้วเนาะเพราะว่าคันว่าไปลงอยู่สายใต้มันจะได้จ้างรถไปอีกนะทุกคนถ้าไปลงอยู่สายเหนือมันก็จะใกล้บ้านน้องรถเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าสะดวกในการ ถ้าเมื่อแต่เช้าอะมันเตรียมเครื่องบ่ทันก็เลยว่าต้องมาสวยๆเนาะ ไปขี่รถ ไปสบู่นะ เต็มเลย อยู่ล่องชานนี่มันจะมีรถโดยสารหลายเที่ยวอยู่เนาะตอนตอนเช้าเฉพาะล่องชานมันจะมีเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็แปดโมงครึ่ง แล้วก็ อ่าประมาณเก้าโมงเนาะทุกคนเนาะ สำหรับอ่าอยู่ทางแขงหรือว่าไซสบูรณ์เนาะผ่านล่องชานนี่มันจะมี สิบ สิบเอ็ดโมงหา หาสองโมงเนาะมันจะมีอยู่หลายเที่ยว เฉพาะล่องชานนะแม่นเพิ่นแล่นไปหมดแล้วเนาะตอนเช้าตอนนี้ก็เป็นเที่ยวของตอนแลงเนาะมันจะมีหลายๆเที่ยวแต่ก็มีเนาะที่แบบหลายๆเมืองล่องแจ้ง หรือว่าไซสมบูรณ์ เมืองคงเนาะเพิ่นจะมาผ่านล่องชานแล้วจึงค่อยไปเวียงเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่า สะดวกในการไปหน่อยนึง ถ้าเป็นไผสะดวกตอนเช้าก็ไปตอนเช้าได้ถ้าเป็นไผสะดวกตอนแลงก็ไปตอนแลงได้เนาะสำหรับน้องรถท่านต้องได้ไปตอนแลงเพราะว่าบ่อยากจ้างรถไปต่อ ตอนนี้ก็ขี่รถ เกิดอุบัติเหตุรถตำกัน โอ้ปีนเลย <coughs> ตำหรือว่าตำลักเสาไฟฟ้าเนี่ยมันปีนเลย อืมปีนเลย ตำไฟฟ้า ปีนงาม ปีนเลย ตอนนี้ฮอดแล้วเด้อเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเอาเข้าลงแล้วก็เอากระเป๋าลงเนาะ โดนเติบเลยกว่าจะฮอดเพราะว่า เดี๋ยวพาเพิ่นเอาเครื่องลงหมดก่อน ถ้าได้ไป
ห้าสิบเป็นกีบ
ถ้าได้ก็
ห้าสิบเป็นกีบ
สามสิบบ่ได้สบ่ บ่ค่อยไปตลอดแต่
คือเป็นกระซาวพันเลย
<laughs> มามามาลง
มันจะรถจักรเราเป็นไปส่งได้คนเดียวเนาะ มาแล้วเนาะ
เออ หมดแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าถามมัน เบิ่งกันคนมาฮับกันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้แม่นรถมาแต่ไซสมบูรณ์เด้อเพราะว่าน้องรถอยู่ลองสารแล้วพอดีเพิ่นแบบมาแวะอยู่คิวแล้วเขาก็สามารถขี่มาได้เลยเนาะ ไปหลวงพระบางหรือว่าไปทางภาคเหนือนี่อยู่นี่ไปเลย รถจักรเหรอ ไปรถไปได้อยู่รถจักร
ก็ได้ก่อนเงิน
ไปลองซาน อ้าวไปเอาได้ก็ได้สินะ เด้อ เอาเมื่อเนาะให้เพิ่นไปส่งให้อ้ายเราไปส่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำละ ฮอดเหือนแล้วทุกคนเครื่องก็คือมายุมายะแหงเนาะ ฮอดแล้วค่ะเอาเข้ามาปกไลเลย พี่ซีเข้ามากินเนาะ จึงบ่ได้ซื้อ พอดีมาฮอดเฮือนปุ๊บพอดีห้าโมงเนาะกะเบิ่งออกมาสิบสองโมง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เป็นห้าชั่วโมงเลยเนาะทุกคนค่ารถโดยสารปัจจุบันนี้กะตั้งแต่ล้องชานมาหาเวียงกะแสนกีบกะสองร้อยบาทนั่นเองแล้วกะมาลงคิวรถปุ๊บ ได้จ้างอ่า มอเตอร์ไซค์หรือว่าสามารถจ้างสามล้อก็ได้เพราะว่าเพิ่นมีรถให้บริการอยู่หั้นหลายหลายเนาะเพิ่นจะไล่ค่าอ่าบางคนเพิ่นก็จะเอาสามสิบบางคนก็เอาห้าสิบแต่เมื่อกี้เพิ่นเอาห้าสิบพันก็คือร้อยบาทนั่นเองความจริงมันก็ก็แพงได้ร้อยบาทอ่าก็เลยว่าเออบ่อยากอันนั้นหลายก็เลยว่าหิบฟ้าวมาเฮือนเด้อ่าเจ็บท้องเลยเนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบไปต่อละเออจ้างมาเลยเนาะทุกคนความจริงท่านจะมีประตูหนึ่งที่น้องรถมันเราตลอดท่านเพิ่นจะเอาสามสิบพันกีบสามสิบพันกีบก็จะประมาณอ่าหกสิบบาทนี่แหละหกสิบบาทเนาะทุกคนเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่กับบ้านน้องรถนี้เพิ่นก็เลยเอามาส่งแล้วเพิ่นก็ไปเฮือนเพิ่นเลยทีนะทุกคนก็เอาข้าวเอาของมาเต็มลงตรงนางเมื่อกี้นี้อ้ายเพิ่นก็เอาใส่รถจักรมาน้องรถเอาเข้าไปสี่สองเป๋าเนาะแล้วก็มีกระเป๋าเครื่องแล้วก็เครื่องใส่ของซอยน้อยนึงเนาะเรียกว่าน้องลี่ก็สิมานำแต่ว่าอ่าช่วงนี้บ่ค่อยมีเงินแดกก็เลยว่าบ่มาเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าน้องรถก็กลับมาก่อนบ่แน่ใจว่าสิไปเลาะบุญธาตุหลวงบ่เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายน้องรถอาจจะลงคลิปมื้อต่อๆไปเนาะเพราะว่าน้องรถทันบ่ได้ลงคลิปโอ้เป็นทิศแล้วทุกคนก็อย่าฟ้าวลืมกันเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องรถซีเมียนเครื่องเมียนของแล้วก็ถ้าไปบุญธาตุหลวงทันน้องรถอยากไปถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าบ่ได้จัดมานี่ก็เป็น สามสี่ ปีก็หลังจากที่มีโควิดแล้วก็บ่ได้จัดบุญธาตุหลวงมาเลยเกือบลืมว่ามีบุญธาตุหลวงเนาะทุกคนปีนี้ก็หลายๆคนก็ค่อนข้างว่าจะตื่นเต้นนำไปลิ้นบุญเนาะทุกคนเนาะบางคนก็อยู่ต่างแขวงเพิ่นก็จ้างรถมาบางคนก็ญาติพี่น้องมาแล้วก็มาเนาะทุกคนเนาะน้องรถก็สิถามหมู่ก่อนว่ามีไผสิไปบ่ถ้าบ่มีผู้ใดไปน้องรถก็สิไปคนเดียวเนาะอยากไปถ่ายบรรยากาศในงานบุญปีแรกหลังจากที่ปิดไปมันเป็นจังใดเนาะเห็นแบบอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศมาเที่ยวหลายแห่งมาแบบบูชามาแห่มาแห่ปราสาทเพิ่งคือน้องรถทันยังบ่เคยไปจักเทื่อเนาะทุกคนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสปีหน้าบุญฮอดยอดถึงก็สิได้ไปเนาะคลิปนี้น้องรถกาฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องรถได้เด้อเนาะเดี๋ยวน้องรถสิเมียนเครื่องเมียนของก่อนถ้าว่าอ่าได้ไปบุญน้องรถกับสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเด้อสำหรับคลิปนี้น้องรถต้องกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย